ตี้เรือยอชต์ครับผม
ปาร์ตี้เรือยอชต์
LMFP สองพันยี่สิบ แล้วก็ X กับ Street King ด้วยวันนี้
เอ๊วันนี้แบบ
แต่วันนี้มีรถใหม่ๆมาเยอะ
สวยๆใช่
นะครับสมาชิกเราออกรถใหม่กันเยอะครับเออนี่ครับ
เออจริงคนนี้ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยคนนี้นะฮะ
ไล่เบาอยู่ครับ
ไร พี่แจ่มต้องเอาสักคันนะ
ไม่เป็นไรครับผม
เออ
เปิดนิดนึง
อ้าว
ดูดิที่เปิดก็ไม่มี
เออ
เออ
ไม่ซื้อแล้ว
เออ อากาศดีคลื่นดี ชายหาด
เอออากาศดีจริงพี่อากาศดีจริงนี่
สีสวยมากเลย เออ
สบายเหมาะมา relax เลยนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ สวัสดีเพื่อนๆคาซ่าครับวันนี้อยู่กับพี่กิวนะฮะ
สวัสดีครับ
พี่กิวครับวันนี้เรามีงานอะไรครับ
วันนี้เราจะไปปาร์ตี้เรือยอชต์ครับผม
ปาร์ตี้เรือยอชต์ที่ไหนพี่
ที่พัทยา
โอ้โหกับ
ที่พัทยาครับวันนี้เรานัด
กับกลุ่มอะไรเนี่ยพี่
LMFP สองพันยี่สิบ แล้วก็ X กับ Street King ด้วยวันนี้
เอ๊วันนี้แบบมีรถเริ่มมาแล้วประมาณตอนนี้ประมาณเก้าโมงยี่สิบ
ครับ สิบโมงออกใครช้าทิ้ง <laughs> อ่า
สิบโมง ใครไม่ตื่นกูไม่รอเออเอางี้ดีกว่า
ทริปนี้นะเราโหดนิดนึง
แต่ก็ถือว่ามาเร็วบางส่วนนะยังพอมีมาบ้างเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ครับ ครับผม
วันนี้เรามีรถสวยๆใช่
แต่วันนี้มีรถใหม่ๆมาเยอะ นะครับสมาชิกเราออกรถใหม่กันเยอะครับเออ
เออจริงนะฮะโอ้โหเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถวันนี้มีอะไรบ้างไหมพี่อันนี้อะไรฮะ
ครับคันนี้ คันนี้เป็นอาทูล่าอันนี้รู้สึกว่าสีจะไม่ได้แรปด้วยเป็นสีของเขาเลยโรงงานถูกไหม
อ่าใช่ครับดู
เออ
โคตรสวย
สีสวยมากนะฮะ
สีนี่คือแบบ ฮะ
เราดูก็รู้ครับว่าคนขับเนี่ยเขาขับรถแรงนะครับเพราะเขามีถุงมือมาด้วยนะ
นี่ถุงมือไม่ใช่อะไรเมื่อกี้คนขับเนี่ยบอกว่ากระเป๋าหนักเอาไปฝากรถผมตรงนู้น
ไล่เบาไล่เบา
ไล่เบาเออ
ไล่เบาอยู่อ่านี่ครับ
คนนี้ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยคนนี้นะฮะ
ไล่เบาอยู่ครับ
ไล่
อะไรแล้ววันนี้ก็มี
นะฮะ
Rolls-Royce Phantom
แฟนทอมนะฮะนี่คนนี้สมาชิกสมาชิกใหม่เรานะฮะ
อ่านี่ฮะ สมาชิกไหลเรานะ
มาโครใช่ปะ
ครับผม
มาโครอ่า
โอ้จำได้ด้วย
อ่า
จำได้จำได้ฮะ
ครับผม
จะให้เรียกมาโคหรือมาโค
มาโคร
เอาไมโครก็ได้
มาโครไม่ใช่แมคโครนะ
อ่า
เอาไมโครดีกว่า
แมคโครเลยเหรอ
อันนี้เขาพูดอังกฤษไม่ได้แล้ว
เอาพูดเหรอว่าวอย่าง
ใช่ครับเขา
ลืมแล้วลืมแล้วลืมเดือนแล้ว
เดียวเลย ว่าว
พูดอีสองล้างรถตั้งแต่หกโมงเช้านะฮะ
ลูกพี่ไปล้างรถมา
ไปล้างรถมาตั้งแต่หกโมงเช้า
ลูกพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับลูกพี่
เอ่อไปล้างรถที่เหม่งตาย
ฮะ ที่เม่งจ่าย
Yes sir
แวะไปทำอะไรมาที่เม่งจ่าย
ล้างรถหน่อย
ล้างรถนะ
นะฮะ อันนี้ทีมทีมขี่พายุทะลุฟ้าชุดแรกนะฮะ
ฮะ
เอางั้นเลย
ก็วันนี้ครับเอาสองเก้าหกมาอ่า
วันนี้สองเก้าหกฮะสองเก้าหกคันนี้ที่จะบอกว่ามันไม่ธรรมดาตรงไหนกดมาด้วยนะ
อ่าสปริงอะไรนะครับพี่
อ่า
ผมกลัวความสูงเราไม่เทคครับ
อ่า
โนวิเทค
เพิ่มความสูงหรือเพิ่มความเตี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เอาเพิ่มเพิ่มความเตี้ยครับ
อ่าให้มันดูแบนๆลงใช่ไหมพี่
มันจัดทรงมันสวยหน่อย
อ่
อ่า
แล้วก็การ
า
แต่มัน
ขับขี่ก็มันทำให้กระชับขึ้น
แน่นนึบ
ประมาณนั้น
อ่าไม่ต้องไปกด option Assetto
โอ้โหขี่ไม่ดีครับแม่งแข็ง
โอ้ อะไร
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรทำอะไร
น่ะ
เออไม่รู้เรื่องด้วยไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
เนี่ย
อุ้ย อาทูล่า
อ่าอาทูล่า
สีแมลงทับ
อ่าพี่
โอ้โห นี่คันนี้ครับผม นี่ฮะ
ห้าสี่ล้านกว่า
<laughs> ระหว่างเอเซโต้กับโนวีเทคยังไงฮะ ช่วงล่าง
ช่วงล่าง
อย่าอย่าถามผัวแล้วไปถามเมีย
ล้าง ล้างรถหรือยังดีกว่า
เออ
ล้างแล้วล้างแล้วโอ้ล้างแล้วเนี่ยเมื่อกี้เสีย
ล้างรถหรือยัง
เออ
หายไปตั้งร้อยห้าสิบบาท
อันนี้นี่เป็นการทับถมกันระหว่างสองเก้าหก
เออ
สองสำนักนะแม็กก็แม็กก็ทำนะไอแต่ร้านนู้นทำแม็กไอทำช่วงล่างไม่ได้เพราะช่วงล่างเซ็ตไปแล้วเออ
เออ อ่า อ่า
โหลดแล้วโหลดแล้ว
โหลดแล้ว
คันรถโหลดเองครับ
เอาโหลดเองเลย
อ่า
นะเพราะว่ารถมันเป็นสับแบบเจียวมาจากโรงงานครับ
อ่า
อ่าแต่ดู fitment โหลดมามันก็สวยนะครับดูดิ
สวยสวยสวย
คือมันหลบซุ้มพอดี
ใช่ใช่
พอโหลดปุ๊บแล้วมันโหลดหลบซุ้มพอดี
ใช่คันนี้โหลด คือพี่แถมอ่ะเป็นคนแต่งรถสวยอยู่แล้ว
ครับถ้าจำได้ฝาคลิปที่แล้วเขาหายไปแล้ววันนี้ฝาเขามาหรือยังฮะ ฝาหายไปไหนเนี่ยฝาหายเนี่ย
ลูกพี่ฝาหลุด
ฝาหลุดเลยเมื่อวานหลุดข้างหนึ่งวันนี้แม่งทักอีกทีหลุดอีกข้างเลย มาแล้วครับ
นี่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 
นี่
คันนี้
เฮ้ยแต่อันนี้อันนี้คุณยังสูงกว่าเขาอยู่นะฮะ
เขาไม่ใช่เขาลงมากไม่ได้เพราะเขาไม่มีลิฟต์
อ๋อเออว่ะเออว่ะอ๋อมันเอเซโต้
ลงลงถ้าลงแล้วลงเลยนะไม่มีการขึ้นลิฟต์ได้ตึกตึก
อ่า
ตึกเลยนะเออ
ยังหล่อฮะแล้วก็นี่ครับคันนี้รถใหม่
อย่างรอนะฮะนี่ รถใหม่วันนี้ครับพี่
อ่ารถใหม่วันนี้
ผมตั้งใจ
สีอะไรครับนี่
สีเขียวมะนาวมา
อ่าเขียวมะนาว
แต่เวลา มันออกแดดสวยนะ
นะฮะเท่เลยนะครับเหมือนได้รถคันใหม่
เท่เท่เท่แต่ขอสารภาพนิดนึงเพราะว่า
ยังไงครับ
ลูกน้องมันเซอร์ไพรส์ผมให้ดูแม่งมันยังไม่เรียบร้อย
ยัง ไม่ <laughs> ยังไม่ได้ wrap ด้านในเขาเรียกว่าเป็น
ยังไม่รับ
option contrast
ทันทราด้วยอ่ะ
อ่า contrast ให้มันเหลืองเขียวไงเวลาเปิดประตูออกมา
อ่า แล้วก็นี่พี่
ยังไงครับพี่
นี่ พี่ดู option ใหม่ผมเห็นจอเปล่า
ไหนนี่เหรอโอ้ยมันเป็นทำมันทำอะไรอะพี่
เออใส่ อ้าวว่ามันดูทีวีดู YouTube ไง
อ๋อ
ดูหน้าจอมันเล่นจากหน้าจอหน้ามาได้ไง
อ๋อเชื่อมกันไหมหรือว่ามันแยกได้
แยกได้เชื่อมได้ลิงก์ได้หมด
โอ้โหสุดยอด
ต่างคนต่างดูก็ได้
สุดยอดเด็กๆชอบเลย
ใช่ฮะ
เด็กๆชอบ
แล้วเนี่ยฮะเมื่อกี้นายใหญ่มา
ครับ
กับของเยอะเอามาฝากผมอีก
อยู่นี่กันหมดนะครับ
คันนี้เนี่ยไปได้ทุก
นี่อีกคันนึงครับอาทูล่า
อ่าล่านะฮะ
นะครับวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเรารถใหม่ๆเนี่ยเยอะนะครับวันนี้อาทูล่าสองคัน
นี่รถน้องภูมิ
นะครับ อ่ารถน้องภูมิฮะ
นะฮะ มากาลาโดอีกหนึ่งคันนะฮะ รถผมนี่เป็นรถ lightweight นะฮะ lightweight ไม่มีครับ
แต่ว่าโดนไอ้นี่ไปหมดแล้ว
แล้วดู ทุกคนจะมาฝากของที่คันนี้ครับ
นี่ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ข้อดี
ขับสองพี่โบ๊ทครับคันนี้
อ่าพี่โบ๊ทนะฮะวันนี้เอาลูกมาด้วย
เอาลูกมาด้วยสามคนนะ
อ่าสามสามคนเลยล่ะ
สามคนสามไม่ไม่รวมแล้วสามคน
อ๋อนั่งกันสามคน
เออ
อ่านะครับพี่โบ๊ทเอาลูกมาด้วยนะครับแล้วก็
แล้วก็ตัวแรงหนึ่งตัว
อ่าสี่ห้าแปดนะครับอันนี้ของพี่กิตสกายนะครับผมก็ วันนี้ก็น่าจะสนุกนะครับ
ใช่
แล้วก็นี่น้องดีนมาจากใต้นะครับ
คันนี้สมาชิกใหม่ยะลาใช่ไหม
ใช่จากยะลา นะครับผมก็มาร่วมทริปเราในวันนี้นะครับอันนี้สี่แปดแปดของพี่อ้น
ครับ อ๋อพี่อ้นเอามาใช่ไหมฮะ
อ่าวันนี้พี่อ้นเอามานะครับผมแล้วก็นี่เหมือนเดิมครับ Huracan หกสาม
พี่กิวฮะ
นะครับพร้อมนำทัพนี่
มา คันนี้ คันนี้นี่มาคันแรกเลยนี่หว่า
คันแรกเลยครับเพราะว่าเราต้องรักษาเวลา
โอ้โหไม่ไม่ยอม เออ
นะฮะสิบโมงออกโอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับคนใช้งานจริงๆของรถ
ลืมอัด
Artura
อ่า
ครับ
อ่าใช้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช้มากี่เดือนแล้วครับน้องภูมิ
ผมเพิ่งได้มาสองเดือนเองพี่
อ่าแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกก็คือก็สไตล์แมคลาเรนนะครับขับดีมากครับ
อ่า
แบบเรื่องเข้าโค้ง grip อย่างเงี้ยก็ดีมากเลย
คมกริบเลยฮะ
ครับแรง
ก่ก่อนหน้านั้นเราเคยใช้ซุปเปอร์คาร์ใช้อะไรมาก่อนไหม
เคยครับ
เออเป็นใช้เป็นอะไรครับ
เคยใช้เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง โฟร์ จี ที เอส มาครับ
อ๋อแล้วพอมาได้มาใช้ตัวนี้เราความรู้สึกเป็นไง
อ๋อ
ก็โอ้โหค่อนข้างต่างเลยนะพี่
อ่า
ค่อนข้างต่างกันเยอะมากๆเลย
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็พวก aerodynamic พวกอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะดีกว่าพี่
อ่า อ่า
อืม
ครับรถด้วยความที่รถมันเบาด้วยเป็น monocoque
มาสัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับสมาชิกใหม่เรานะฮะ
สวัสดีครับ
ครับผม
น้องเชนนะฮะกับ Huracan Evo
อ่า
สีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์น้องเชนก็สมาชิกใหม่แต่จริงๆก็ไปกับเราหลายทริปนะ
ได้ครับ
อ่าใช่
ครับ
ไปกับเราหลายทริปแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผมจัดไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็กับอูรุตเพอร์ฟอร์เมนเต้อ่าอันนี้เพิ่งได้รถมาเลยหมาดๆสวัสดีครับใช่ครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ
เออ อ่าน้องแม็ก อ่าสวัสดีครับ ครับผม นี่ สวัสดีครับนี่
วันนี้ลงน้ำไหม
ลงไหมครับ
อ่าแน่นอนเด็กๆวันนี้เด็กๆทริปนี้เราเยอะก็อย่างที่บอกว่าเอ่อ
ลงด้วย เออ
แอล เอ็ม เอฟ พี เนี่ยก็สามารถพาครอบครัวมาเที่ยวกันได้
ใช่ ใช่ใช่พี่
นะฮะโอเคใช้เป็นไงบ้างครับ
นี่คัน อ่าใช่อ่ะ
โอ้เอาเรื่องนะผมว่าแบบคือซิ่งก็ซิ่งได้เลยอ่ะเวลาแบบลูกไม่ได้นั่งเราก็อัดได้เลยอ่ะ
อ่
อ่
เต็มที่
า
า
เลยอ่ะแต่ว่าพอมีลูกปุ๊บมันก็มีโหมดแบบ Strada นะมันก็อารมณ์แบบ
ครับ
เงียบเงียบได้
เงียบเรียบหรูได้เลยอ่ะแบบผมว่าโอเคครับตอบโจทย์แล้วก็
อ่า
มันหล่อด้วยประเด็น
อ่ามันหล่อมันหล่อรถมัน
อืม
ใช่ครับ
น้อยรถมันน้อย
ใช่ใช่
ใช่ครับมันหล่อด้วยครับ
นะครับ
นี่นี่คันนี้ให้ดูพี่
โอเค ยังไงครับพี่
นี่คาร์บอน
อ่าอ่าอ่า
คาร์บอนทำเพิ่ม
อ๋อคำว่านำเพิ่มลายแม่งเหมือนมากเลยนะ
ร้านผมเอง แล้วพี่รูปดู
เออ
รูปดูมันมีรอยนะ
เออลายแม่งโคตรเหมือนเลยนะเอาจริงๆเดี๋ยวนี้นี่ไม่ต้องไปกดแล้วออฟคาร์บอนแรปเอา
เออ เนี่ยคาร์บอนผมเอง
เออ
เรียบไหมดูเนี่ยไม่มีรอยสติ๊กเกอร์แล้วนะเนี่ย
หัวบาดมือเลยอะสะดุด
โอ้โห โอ้สิบโมงออกนะฮะ
<laughs> นะครับใครช้าไปเจอนู่นเลยเออ
ใช่ครับ ก็ทยอยมานี่กี่โมงเก้าโมงอ๋ออีกยังยังได้ยังได้ยังมีเวลา
ตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว นะฮะ
ยังมีเวลา
ให้เวลาเก้าโมงสี่สิบนะครับสิบโมงออกเราอยู่กับนักแข่งสาวอ่า
ใช่ครับใช่ครับ อ่า
วันนี้เขาเอา อาร์ เอส มาอ่า
เขาเป็นสีสันแห่งกลุ่มเราเลยล่ะเออ
อ่า นะฮะ
เพราะเขาเป็นทั้งดีเจทั้งเป็นนักนักร้อง
เป็นทุกอย่างเป็นนักร้องเป็นนางงามเป็นดารา
เป็นทุกอย่างเป็นนักแข่ง สวยสุดในกลุ่มนะ
<laughs> ใช่
ให้พี่ปิ่นด้วย
อ่า
อ่าคู่กัน
นะครับผม
นะฮะคนนี้ฮะ
วันนี้ครับจะกับสี
อ๋อ
Lizard Green นะอ่า
ฮะ โอ้โหสวยจริง
นะ
เฮ้ย ตอนนี้มาตีมบาร์บี้แล้ว
ๆบาร์บี้บาร์บี้ girl บาร์บี้ girl
เป็นทีมบาร์บี้บาร์บี้ girl
เหมือนรถรถไม่บาร์บี้เห็นใครมีสีชมพูคันหนึ่งอ่ะ
เออ สี
อ๋ออันนั้นรถพี่เบียร์ใบหยกอันนั้นจี
รูบี้สตาร์นะ
ที สาม อาร์ เอส
พี่ยุ้ยต้องเปลี่ยนสีนั้นแล้วแหละ
เหมือนกัน เออสีบีทรูทนะฮะ
เข้ากับกระเป๋าเลยเออ
เอาทีมบาร์บี้วันนี้มาทีมบาร์บี้
เออจริงจริง
หาหาแว่นตาแป๊บแว่นตา
หาแว่นตาแป๊บ
อ่า
เอ๊ะแว่นตาเราได้เอามาหรือเปล่า
<laughs> ได้ครับโอ้โหดูข้างใน roll bar อันนี้เขาเตรียมซิ่งจริงๆนะครับวันนี้
บาร์นะคะ ใช
เก็บของได้เยอะด้วยนะปอร์เช่
่
อ่า
ข้อดีอะข้างหลังอะ
ก็คือข้างข้างหลังมีเบอร์กินสามใบ
เบอร์กินโอ้โห
อ่า แล้วเขาเลือกกระเป๋าด้วยนะให้เป็นสีเขียวเออ
เออ พี่แจ่มต้องเอาสักคันนะเออ
อ่ะไม่เป็นไรครับผม
<laughs> วันนี้ถือว่ารีบมาแล้ว
โอ้รถน้ำแพง
ใช่
โอเค
ไม่มีมือเปิดประตูด้วยดูดิเป็นเชือก
ฮะ
เปิดนิดนึง
อ่ะ
ดูดิ
อ๋อ
ที่เปิดก็ไม่มี
เออ
ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ไม่ซื้อแล้ว
เออ
<laughs> ไม่มีที่เปิดประตู
ไม่มีที่เปิดประตูเป็นเชือก
เออ
ใช่
นี่ถ้ามีที่เปิดนี่ซื้อแล้วเนี่ย
ต้องต้องการ
โอ้โห
รถพี่ยุ้ยอ่ะอันนี้ต้องไปสู้กับคันนู้น
คันไหนคะ
หางหลังเนี่ย
อ่า
เออ
คันสีม่วงใช่ครับ
หางหลังก็ใหญ่นะ หางหลังก็ใหญ่จริง
ใช่
คันนี้ก็ใหญ่แล้วนะตอนนั้นอ่ะ <laughs> นะตอนตอนนี้มันมีใหญ่กว่า
ตอนนั้นนะตอนนั้นก็เออตอนนั้นตอนนั้นก็ใหญ่แล้วนะ
ตอนนี้แม่งมีใหญ่ขึ้นมาอีกจะใหญ่ไปไหน
ก็ทำคลิปลงหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
คราวที่แล้วโอ้โหขึ้นเป็นพัน
โอ้โห
แค่หลักพันก็ดีใจละ
ดีใจแล้วใช่
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวกันที่พัทยาค่ะ
อ่า
ไปที่ไหนบ้าง
ไปที่ตอนนี้เราอยู่ดาวินใช่ไหมพี่
เออ
แล้วเดี๋ยวเราจะไป มุมอร่อยโคโม
มุมอร่อยโคโม่มันมี
อ่าก็ถ่ายรูปกันตรงนั้นพี่มัน
เออ
อ่า
เป็นวิวที่สวยงามนะ
วันนี้ห้ามขับเร็วเอ้ยห้ามขับช้าเอ้ย
ไอ้ พี่อย่าเปิดประเด็นแล้วเราก็จะไปที่โรงแรมเรเนซองส์
ใช่
แล้วเราก็นั่งเรือตรงนั้นเลยนะมีเรือเล็ก
อ๋อมีเรือ
พาไปเรือใหญ่
อ๋อโอเค
ที่เรเนซองส์เลยนะครับอ่
อ่าไม่ต้องไป
ค่ะ
า
ท่าเรือเราเอาเรือมา
ใช่
standby เป็นแท็กซี่
นี
ใช่ใช่
รับขึ้นเรือยอชต์เลย
ใช่ฮะ
่
อีกหนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวนะ อ่ามาอีกหนึ่งคันนะครับนี่ คนนี้คนนี้กำลังเล่นของเล่นใหม่อยู่กำลังเล่นของเล่นใหม่อยู่ โอ้โห เพิ่งไปติดเครื่องเสียงร้านพี่มา
เสียงดีมาก เสียงดีมาก
เออ เล่น YouTube เล่น
เสียง
YouTube อยู่
จริง แม่งแบบเป็นเป็นเหมือน
เออ
iPad เครื่องหนึ่งอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ มีมีทุกอย่างอ่ะ
ใช่คือก่อนหน้านี้รถมันทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่พี่ต้นมันทำอะไรไม่ได้เลย
เออมันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆขอขอขอเปิดจอให้แป๊บนึงนี่มันเป็นยังไงนี่นี่
จริง
อย่างนี้นะฮะนี่มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเปิดเปิดเสียงหน่อยอ่า อ๋อมันเอา เอา อี ดี เอ็ม เลยเหรอ โอ้วัยรุ่นเว้ย วัยรุ่นเว้ยเนี่ยเขาทำนี้มาให้ดู นี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าซับยังไม่สมบูรณ์นะอันนี้ทำไว้ก่อนเดี๋ยวมาทำเพิ่มเข้ามาข้างในดู
โอเคครับเดี๋ยวเราแอบไปเดินดูข้างข้างในหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆสมาชิกใหม่เราค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคโอ้โหวันนี้นะฮะเต็มร้านเต็มร้านนะครับ
นี่ไงลูกพี่เรียกแล้วไป สวัสดีครับนี่สมาชิกใหม่ครับ
เดี๋ยวนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้สมาชิกใหม่ครับน้องแคมป์
น้อง น้อง แคมป์
นะครับกับน้องแท็บแท็แท็กน้องแท็กนะครับก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องแท็กอ๋อ
<laughs> ก็วันนี้มา enjoy กับเราด้วยก็
อ่า
ลองดูเอาอยากอยู่ชุดไหนชุดหน้าชุดกลางชุดหลัง
ไอ้อเล็กมายังอ่ะ
อเล็กมายัง
กำลังมาก ำลังมา
กำลังมากำลังมาครับโอเคก็สิบโมงออกนะฮะ <laughs>
สิบโมงออก นี่ลูกพี่ใหญ่นั่งอยู่เนี่ย
นี่ครับลูกพี่ใหญ่เรา
นี่ลูกพี่ใหญ่อีกสองคน
นะครับ
สวัสดีครับ
ทับหน้า
สวัสดีครับพี่อ้นสวัสดีครับกับกิจนะฮะอ่า
ครับพี่กิตนะฮะโอเค วันนี้นะครับ
มาก่อนเลยนะเนี่ย
เป็นเป็นคนรักษาเวลาเออนี่ครับลูกพี่ใหญ่เรานี่นะฮะ
เอ้ ลูกพี่บอกไม่เอา off record ลูกพี่เรา นี่ นี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปู
มา โอ้วันนี้นะฮะ
มอบป้ายชื่อด้วยโอ้โห
รอบนี้เรามีป้ายชื่อเราจะไม่เรียกกันผิด
มันจะมีคนเรียกชื่อผมผิดป่าวะเนี่ย
นะฮะ
อ่ะ
<laughs> เราจะไม่เรียกกันผิดแล้วนะฮะ
ผมว่าแม่ง ว่าแม่งมี
เออ
ต้นนะฮะ โอ้โหทีมงานผมพร้อมมากนี่
ศึกษาเส้นทาง
ศึกษาเส้นทางโอ้โหมีอาหารเช้าด้วย ศึกษาเส้นทางยังครับรู้ไหมครับไปไหน ไม่รู้โอ้โห
ไปไหนก็ได้
ฮะ
ไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้ด้วย อ่า
อย่าลืมเติมเกมให้ผม
<laughs> อย่าลืมเติมเกมให้ผมด้วย นะฮะตอนนี้ก็กำลังรวมตัวกันก่อนออกเดินทางนะครับก็ตั้งขบวนกันนะครับก็ค่อยๆทยอยแยกกันไปปล่อยรถเนี่ยห่างกันประมาณคันละสามสิบวินะครับอ่าค่อยๆปล่อยมันจะได้รถจะได้แบบไม่เยอะนะครับ ไม่ไปเบียดเบียนคนใช้รถนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นรถแล้วนะครับ ไปครับ เรามาถึงแล้วนี่
แดดร้อนมาก
มาดามยุ้ยคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เราคือผู้
ผู้รอดชีวิต
ผู้รอดไม่ใช่ผู้ผ่านด่านแรกมาแล้ว อ่ะเราไปดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรอะมาเดินนำมาอเล็กครับอเล็กคุณมาเตรียมพิตตี้ไว้ตรงนี้เลยเหรอ เตรียมน้องๆมารอรับเลยเหรอ ฮะ ขายไอติมในคลินิกนี่มาหมดเลย
จริงป่ะ จริงเหรอจริง
ใช่ครับเกณฑ์
เออ
เหรอ
เกณฑ์มา
เกณฑ์มาช่วยเลย
ปิดคลินิกเลยวันนี้
เอ้ยไม่ขนาดนั้น <laughs> ดีใจครับที่พี่ๆมาครับ
นี่ผ้า นี่คือหมอปอมาช่วยดูสถานที่ได้ดีมากเลยนะ
ขอบพระคุณครับ
วิวคือแบบ
สำรวจเส้นทาง
แล้วจังหวะตอนนี้คือแดดมันยังไม่แรง
แดดดีเป็นใจเป็นใจใช่ใช่
เออไม่แรงโอเคเยี่ยมมากฮะ
แล้วเมื่อวานฝนฝนก็ไม่ตก
ครับ
แต่เมื่อวันซืนนี้ตกหนักเลย
อืม เขาเลยบอ
อืม
เหมือนเขารู้ว่า
กว่า
เหมือนรู้นะ
เรามา
โทรโทรไปบอก
ขออย่าให้รีบลงนะตอนนี้ขอให้ตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่
เขาโทรไปบอกเขาโทรไปบอกข้างบน
ใช่ใช่ ปักตะไคร้ปัก
ครับ
ปากว่าเอาไปใคร
ตะไคร้
อ่า
ปากเนี่ยโอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปรวมตรงนี้นะเราเข้าไปทานอาหารก่อนนะแล้วก็กลับออกมาแล้วก็ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปที่เรเนซองส์
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นเรือเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ไฮไลท์ของเราอยู่ที่เรือยอชต์
ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลยพี่กิวอยู่กับพี่กิวแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่โคโม่มุมอร่อยแล้วนะครับก็น่าจะเป็นมุมอร่อยสาขาที่วิวสวยที่สุดแล้ว
ครับ สวยที่สุดนะดูดิโอ้โห
อ่า ด้านหลังเป็นเขาชีจันทร์น่ะเห็นไหม
เขาชีจันนะฮะ
นั่นอันนี้อันนี้ฮะเป็นเขาชีจันทร์นะครับแล้วตอนนี้สมาชิกมาครบกันหมดแล้วเดี๋ยวกำลังจะกินข้าวแต่ประเด็นคือตอนนี้แม่งฝนตก
อ่า ครับ ฝนจะตกเออ
ฝนจะตกนะฮะ
เออ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงเรือก็ขอให้ภาวนาให้ในทะเลสว่างกว่านี้
ตรงนู้นแม่งฝนมาเป็นไรแล้วตอนนี้เราต้องรีบเดินแล้วพี่
เออ รีบเดินแล้วพี่ไปพี่โอ้โหแรง
โอ้ โห
เบิ้ลให้รู้ว่ามาแล้ว
มาแล้ว
นะฮะ
โอเคครับมาแล้วครับฝน
เอาไปไป
ต้องวิ่งหนีฝนนะฮะ
มากับฝนอีกแล้วครับทริปนี้
มากับฝนจริงๆครับ นะครับตอนนี้ก็จะทำการถ่าย รูปนะฮะ อะไรพี่ โอ้โหเยอะมาก อืม
เอายังครับเอายังครับ
เอายังครับเอายังครับไม้ เอาดิเอาอะไรวะ ครับตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงที่โรงแรมเรเนซองส์แล้วนะครับตอนนี้ก็เอามาจอดด้านบนบางส่วนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมของ McLaren นะครับเพราะว่าทาง McLaren Bangkok เนี่ยเขาเอารถ เจ็ดห้าศูนย์ สีส้มนะฮะเอามาโชว์ด้วยนะครับตรงนี้เป็นมุมของ McLaren นะครับ นี่ McLaren Bangkok นะครับ เขาจะเอาตัวนี้มานะครับ เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ นี่ก็จะมี backdrop ของทาง McLaren มาโชว์ด้วยนะครับในงานนี้ นี่ครับทีม staff ของ McLaren นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เอาเจ็ดห้าศูนย์มาโชว์ด้วย นี่อันนี้คุณเอ็มนะครับ เอามาขายเลย อ่าฮะใครสนใจก็ขับกลับบ้านได้เลยครับคันนี้เอด้านนี้ก็จะมีเอ่อ ตัวอุลุตนะฮะของเราเองนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี สี่แปดแปด นะครับมาจอดด้านบนด้วยขอไว้นะครับบางส่วนนะครับที่เหลือก็อยู่ข้างล่างนะครับ เตรียมตัวที่จะลงเรือกันนะครับตรงนี้มาฝากกระเป๋ากันก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะลงเรือกันไป นอกจากเขาจะเปิดร้านแต่งรถแล้วนะครับเขาก็ยังทำหน้าที่เป็นคนดูแลคิวนะฮะในการ
ห้องไหนครับคุณอยู่ห้องไหนครับผม
เอ่อผมยังไม่มีห้องฮะเนี่ยรอคุณภรรยาผมรออยู่นะฮะ
ครับผม
ช่วยจัดห้องให้ผมหน่อยนะฮะ
ภรรยาวันนี้หน้าตาไม่ค่อยสบอารมณ์นะครับ ดูอารมณ์ไม่ค่อยดียังไงไม่รู้นะฮะ
ร้อนอยู่อากาศร้อนอากาศร้อน อ้าวหันหนีเลยเว้ยหันหนีเลยเว้ย
เออ
เอาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเว้ย
ไม่ทำหน้าตายเข้ากับชุดไง
อ๋อ
อ่าวันนี้กูมาชุดกูคุณแม่ไง ก็ต้องทำหน้าตาคุณแม่นิดนึงเออนิ่งนิดนึง
ต้องนิ่งต้องนิ่งหน่อยต้องนิ่งหน่อยเออเดี๋ยวกลางคืนแปลงร่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนไปล่างเดี๋ยวว่ากัน
เออเดี๋ยวกลางคืนเขาแปลงร่างเดี๋ยวกลางคืนเขาแปลงร่างใช่ไหมเฮีย
ตอนนี้แบบอะไรนะ
ภรรยาผมเดี๋ยวกลางคืนเขาจะแปลงร่าง
จะไปข้างล่างใช่ไหม
เอ้ย
โอเคโอเคโอเคได้แล้ว
โอเคโอเค
โอเคได้แล้ว
ได้ละจบมุก น้องแคมครับอ้าวแล้วเพื่อนคุณล่ะ
ไปนวด
ไปนวดไอ้อเล็กไปนวดสวัสดีครับพี่เดีย
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเราจะไปจองเรเวนโต้กันนะครับนัดกันละนัดกันละนัดกันละ
โอเคครับผม
พาพาพี่คิมมาไม่รู้พี่คิมจะมาป่ะนะกับบี้
น่าจะมาอยู่นะ
กะว่าบอกพี่คิมว่าต้องเอาหนักๆครับ
พี่คิมเอาหรือผมเอา
พี่คิมต้องเอาหนักๆจัด option ให้คุณอ่ะ ทะเลสวยนะพี่สวัสดีครับพี่ตี สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตี อ่ะ อากาศดีมากพี่เจอพี่ตีนาน
ครับพี่
สบายดีนะครับพี่ตี
สวัสดีครับพี่ต้นครับ
พี่เต้ยสวัสดีครับมาออกกล้องเลยนะพี่อ่า
สวัสดีครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
พี่เต้ยเจ้าถิ่นนะครับพัทยาอ่า
ครับครับพัทยายินดีต้อนรับครับ เต้ยเรียนนั้นครับ
ทำไมวันนี้เรือลำใหญ่ขนาดเนี้ยพี่
เรือข้างหลังเราเหรอ
พี่ต้น ใช่พี่
ใหญ่ใช่ไหมประชดหรือเปล่า
ใหญ่นะพี่ถ้ารวมกัน <laughs> ครับพี่
เขาใช้สองลำเลย
อ๋อ
ลำละสี่สิบ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ลำเดียว
ใช่แต่ว่าก็มีบางคนไม่ได้ลงไง
ครับผม อ๋ออ่า
ไม่ได้ลงทุกคนนะอ่าแต่
แต่ทุกคนก็พื้นที่เหลือเฟือพี่ต้นนะ
เออมีไหวไหวไหวเฮ้ยแต่ว่าอากาศดีคลื่นดี
อ่า
ชายหาด
เอออากาศดีจริงพี่อากาศดีจริงนี่
สีสวยมากเลย เออ
สบายเหมาะมารีแลกซ์เลยนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องภูมิโอเคมาแล้วพี่โจ๊กมาแล้วนะครับ
คนนี้บอยแบนด์มาก
บอยแบนด์
เกาหลีมาก
นี่นี่คือถ้ายืนเซ็ตอ๋อชุดใหญ่เลยนะฮะงั้นเดี๋ยวรอกัน
รอดีกว่านะครับนะฮะ
สักนิดนึง